อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งมาแล้วครับ มือนี้ลงสั้นสองแล้วครับ Dominator เขาคือเก่าครับสองสองร้อยสิบ จัดงานเหมาครับเต็มกองเหมือนเดิม โอ้แดดแถววะ ขุดนิดเดียวครับน้ำแตกแล้วครับ แต่บ่เลิกรอกบอนี่ครับ มีน้ำแล้ว โอ้ยไม่โคเฮา ปั๊มโซล่าบ่พี่น้องเอ้ยมันงืองวดงวดอยู่เถอะ จนพูดเล่าแล้วครับ จวดปืดสบายสบาย โอ้ยบ่ได้เลี่ยงเลย ของผมนี่ใส่จนขวนแตกหมดแล้วครับนี่ โอ้ยขวดขึ้นมาเลยแม่ โอ้ ของแท้เขาอีหลีเว้ย พอซื้อพอซื้อสมราคาเขาครับ สมราคาล้านแปดครับ ของแท้เขา อ่าอันนี้รถเสียกบครับร้อยหกห้าครับ คันนี้คันแรงครับ รถไม่เพื่อนครับรถไม่เพื่อน ตัวนี้นายใช้งานเขียวครับ พอได้ใช้เต็มคือบางหันดอก โอ้ตายแล้วแม่โค สิรอดบ่ล่ะนี่ อ่าเมื่อกี้นี่สองสิบข้านขึ้นเลยครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งร้อยหกหาเฮาสิเป็นยังไง แต่หกหานี่ไปเปลี่ยนเฟืองมาใหม่ครับ น่าจะเป็นเฟืองสิบครับ โต พอผมเปลี่ยนมาใหม่นี่เฟืองเดิมเฟืองแปดสามเจ็ด โอ้ตาย งานเที่ยวก็ประมาณ หกหกตักเจ็ดตักนี่แหละครับ เอ้เมานี่เก้าตักสิบตักกูละ หลายแน่ครับ เพราะว่างานแปลงนี่เมาน้ำกันมีแต่ผู้แบกๆครับ เอากระบะใหญ่หน่อยว่ากันรวด อยากหินกระเทือนตัวนี่ อ่างานเที่ยวครับพอแล้ว อ่าร้อยหกห้า ก็ต้องใส่แห้งพุ่งหลายกว่า เฟื่องบืนแน่ครับ โอ้ แรงครับแรงแรงสบายสบายเลย ต่อไปก็ร้อยหกหากันครับหกหานอกครับ คันนี้จัดงานเมาครับ เต็มกองใส่เหล้าพร้อม อืม เสียตุ้มตามใส่เหล้ามาพร้อมครับ งานเมา ใส่เหล้ามานำ โอ้ยผมต่อไผเนาะ พอแล้วพี่พ่อ โอ้ย ได้บ่เลิกครับได้ดินบ่หลายดอกแนวนี่ เพิ่งไปสามสี่เที่ยวเอง ไปหลายเติบล่ะ น้ำใสบันตาแมวครับ อ่าของเสียตามเนี่ยน่าจะเป็นเฟื่องแปดอยู่ครับ เฟื่องแปดเกียร์หาเกียร์ เจ โอ เจ็ด ซี ครับ ของเสียครบเมื่อกี้นี่ เจ โอ เจ โอ ห้า ซี ครับ รถห่าง ป่ะได้สองร้อยบางเนี่ยเนี่ยนี่ ลาวเอาลาวเอาเบิ่ง ทางออกมาหาโหดครับ หลวงไปตามๆกัน ดินฝนตกใส่ครับมันลม ดินหน้าเพิ่นลอกไปแล้วเท่านึง ลอกเลิกกวดที่นี่ มันหอดดินเหลืองมันเลย เป็นลมเป็นหนืดไปเลย ของผมบ่รอดแน่นอน ขึ้นบ่ได้ดอกใช้งานเมานี่ วานมองไฟล้านลวดละ เต็มกองว่าเลยครับ บ่หัวสินับตักจังใดบ่นับดอก ก็เต็มว่าไปแล้วครับ น่ะน่าจะพอแล้วครับจวดปึ๊ดเสียตาม เอ่อ เสียงทอลั่นๆเลยครับ อ่า ต่อไปเป็นเสียก้อน กะบ่สั้นแห้งครับแต่ว่ามันเหนือดครับมันเป็นผักดินดินอ่อนครับอยู่นี่ อ่าตัวนี้งานเที่ยวครับ จัดงานเที่ยว แต่ว่าลงมาข้างล่างกันแน่นดีอยู่ ขุดลงแล้วประมาณเมตรห้าสิบ นี่แหละครับ สั้นนี่มายืนอยู่ดิน ดินหินครับมีหินติดน้ำ หินปนเหนียว ใส่ไว้ ขึ้น ของผมที่อยู่บ่ขึ้น ของผมว่าน้องไฟแล้วนี่ มันต้องดึงไปอีกโตน่ะดึงไปไกลๆพุ่น เนื้อแล้ว
รถแม่ก็รถขึ้นนานอยู่
ฮะ
รถขึ้นนาน
คือว่าสัน
เที่ยวอื้อไปซื่อๆน่ะหน้าเขาออก
โอ้
เที่ยวกระจวกไปอยู่เที่ยวมันอื้อไปนะ
เออ เออ
แบบว่าเรียกขาดไป หรือขาดมันหยันออก
เนี่ยเจ้าของเจ้าของขาดสูงหรือขาดต่ำสัน
มันก็ทำเก่าอยู่
เนี่ยซ้ำเก่าทกหลายทกหน่อยตอนนั้นยังออก ปกติทกทกน้อยนึงออกเลยบ่เรื่องใด ผมก็บ่จักสีว่าเว้ย ยังจักเที่ยวสิแล้ว
มันก็ได้สักสองเที่ยวสี่คัน
เที่ยวจักเที่ยว
มาสามสิบลูกน้อง
พ่อพ่อพ่อใส่หลายหลาย ไป ฟัง ซี เจ ครับ สบายสบายครับงานเที่ยวครับ เอาพบพรคลิปหน้าครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งน้ำเนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ